สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกๆท่านที่ได้ติดตาม ช่องของผมไว้นะครับ วันนี้เราจะเห็น ผมอยู่ในเต็นท์ใหม่นะครับ เต็นท์ทรัพย์ไพศาลสาขาหทัยราษฎร์ ครับ ของทางร้านจะมีทั้งหมด3สาขานะครับ มีทั้งหมด3สาขา รถค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะมาไล่ ทำรีวิว ให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปใหม่คลิปแรกของร้านใหม่นะครับ จะเป็น Toyota Revo ปี 2017 Revo ปี 2017 สีขาว ยกสูงโรงงานนะครับ เป็นตัว J ล้อกระทะ ก็เหมือนทุกๆคลิปที่ผมได้รีวิวไว้นั้น ก็เราไปรับชมภายนอกกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากข้างหน้า ไล่ไปข้างๆ คันนี้จะมีสติกเกอร์ TRD ติดมาเพิ่มความสวยงามให้ด้วย ติดมาเพิ่มความสวยงามให้ด้วย คันนี้จะเหมือนลูกค้าได้ รถใหม่ป้ายแดงเลย เหมือนลูกค้าได้รถใหม่ป้ายแดงเลย พื้นที่อาจจะค่อนข้าง แคบนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ขยับรถออกมาถ่ายด้านนอก นี่ก็จะเป็นภายนอกพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยโรงงานนะครับ คันนี้นะครับเป็น ล้อขอบ 17 ล้อกระทะขอบ 17 เป็นยางปี 17 ดอกแน่นๆนะครับ ดอกแน่นๆ จะไปรับชมภายในกัน ตอนนี้ก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Revo คันนี้นะครับ อันนี้บิดกุญแจขึ้นมาไฟก็ติดครบทุกจุด ทุกดวงเลยนะครับ เวลาสตาร์ทรถรุ่นใหม่ๆเขา จะออกแบบมาถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา จะให้เหยียบคลัตช์แล้วสตาร์ท สตาร์ทขึ้นมาติดปกติเสียงนิ่งเงียบเครื่องเดินเรียบ ครับเหมือนรถใหม่อย่างที่ผมบอก เปิดแอร์หน่อยค่อนข้างร้อน อากาศ กระจก ปรับไฟฟ้า รอบคัน ครับกระจกปรับไฟฟ้ารอบคัน พับข้างไฟฟ้า มีเซ็นทรัลล็อก ครับ แอร์มาตรฐาน 4 ช่อง มีแอร์แบ็ก ABS คู่หน้า คันนี้จะเป็นแคปเปิดได้นะครับ แคปเปิดได้ ออปชั่นครบนะครับ ไมล์น้อย ไมล์น้อยมาก ไมล์แท้นะครับ กระจกมองข้างทั้ง 2 บานจะมีไฟเลี้ยวเสริม ส่วนตรงกลางก็จะเป็น เรียกว่าคล้ายๆแท็บเล็ต แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นระบบความบันเทิง เป็นแบบ ใช้มือกด เปิดขึ้นมาติดปกติทุกอย่างเกียร์อัตโนขออภัยเกียร์ธรรมดา 6 สปีด มีโหมด Eco Mode และ Power Mode อยากได้ประหยัด อยากได้แรงก็2ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับ มีช่อง เก็บของ ด้านหน้า เก๊ะข้างล่างนะครับ ฝั่ง นั่งมีคู่มือ ไม่มี อะไรจะตินะครับคันนี้ไม่มีอะไรจะติ คือรถ เดิมทุกอย่าง อย่างที่ผมบอกว่าเหมือนได้รถใหม่
ท่านผู้ฟังคะ
เหมือนได้รถใหม่เลย
กับรายการรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินนะคะก็เที่ยงครึ่ง 12:30 น.
ไม่ได้พูดนานก็อาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะครับไม่ได้
ถึง 13 นาฬิกานะคะวันนี้วันศุกร์ 19 กรกฎาคม 2562 ทักทายกันด้วยบทเพลงหนุ่มนปขเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบทเพลงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของภารกิจของทางทหาร
รีวิวนาน ทางร้านมีทั้งหมด 3สาขาอย่างที่ผมแจ้งไปนั้นนะครับ
โดยเฉพาะทหารเรือแล้วก็
มีรถกว่า 90 คันและมีรถรอเข้าใหม่เรื่อยๆรถของทางร้านจะเป็นรถเทิร์นโชว์รูม
การปฏิบัติหน้าที่ในตามลำน้ำโขงซึ่งในขณะนี้ สถานการณ์ของแม่โขงค่อนข้างที่จะวิกฤต
หลักๆเลยรถเทิร์นโชว์รูม
นะคะระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะเรื่องของสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงกับสถานการณ์ภัยแล้งในขณะนี้รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ก็คือรถบ้านแท้ๆเนี่ยแหละครับ ก็คือรถบ้านแท้ๆ เดี๋ยวไปเปิดแคปดูกันนะครับ
จันทร์โอชาในส่วนของกรมชลประทานและมีความห่วงความกังวลแล้วก็ในขณะเดียวกัน
เปิดแคป ขึ้นมา
ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดนั้นจะต้องติดตามสถานการณ์
ที่นั่ง
ล่าสุดในส่วนของกองทัพบกท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
โดยสารแถวที่ 2 ครับ
ท่านก็ให้หน่วยทหารในพื้นที่โดยเฉพาะในระดับมณฑลทหารบก
ก็ไม่ได้กว้างไม่ได้เล็กก็กำลังพอดีนะครับสำหรับรถ
ได้สำร
ที่เป็น
วจสถานการณ์ภัยแล้งเร่งสำรวจแหล่งน้ำต่างๆควบคู่ไปกับหน่วยงาน
แคปนะครับ รถเดิมๆนะครับไม่มีแต่งไม่มีเสริมอะไรเครื่องเดิม
ที่ เดี๋ยวสักครู่คงจะได้พูดคุยรายละเอียดในประเด็นนี้นะคะแต่ช่วงนี้
กระบะท้ายนะครับ กระบะท้าย เดิมๆนะครับ สี สวยๆจากโรงงาน ครับสีสวยๆจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปชม ห้องเครื่องกัน ตอนนี้ก็อยู่ ด้านหน้าภายใน ห้องเครื่องนะครับ ภายในห้องเครื่อง ดูสภาพนะครับ ดูสภาพ ของรถคันนี้ ไม่มีอะไรติดจริงๆ รถสวยจริงๆ ลูกค้าได้ ความคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้ ราคา เป็นที่น่าจับตามองมากนะครับ เดี๋ยวมาว่ากัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 เทอร์โบนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ ด้านหน้าจะอยู่ด้านหน้านะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับคันนี้ ก็ราคาสำหรับเจ้า Revo คันนี้นะครับ สีขาว ปี 2017 2.4J PRERUNNER นะครับ ราคาอยู่ที่ 578,000 บาทเท่านั้น 578,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องออก ขออภัยไม่ต้องใช้เงินออกรถทุกกรณีนะครับ ยกเว้นติดแบ็คลิสต์ ถ้าติดแบ็คลิสต์ แนะนำเข้ามาดูรถและติดเอกสารมาด้วย แต่ทางเราเช็คไฟแนนซ์ให้นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิต ไม่ต้องใช้เงินเลย แม้แต่บาทเดียว ครับ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ยอดผ่อนนะครับ ยอดผ่อน อยู่ประมาณ 12,000 บาท 6 ปีนะครับ โดยคร่าวๆ 12,000 บาท 6 ปี ฟรีค่าดำเนินการ ทุกอย่างนะครับ ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่าง ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทหนึ่ง สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะเข้ามาดูรถ นะครับ ทางร้าน ตั้งอยู่ที่ ถนนหทัยราษฎร์นะครับ ถนนหทัยราษฎร์ 33/2 นะครับ ซอย 33/2 มุ่งหน้าไปทางสายไหมอยู่ติดถนนใหญ่เลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นรถบ้านพนาสนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดช่องทางการติดต่อต่างๆ เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ไว้ใต้คลิปนะครับ ไว้ใต้คลิป ก็ฝากลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน เดี๋ยวในครั้งหน้าผมจะพามาชมรถอะไรเดี๋ยวโปรดติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ